สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนกยูงหลานลุงพลนะคะ วันนี้ก็ จะพา จะใส่บาตร ให้ย่าใส่นะคะ พระอาจารย์มาแล้ว
ห้าสิบเมตร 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 เอามาเลยก็ได้มาต่อยผมจะใส่เองก็ได้
สวัสดียามเช้านะคะ ตอนนี้ให้ ย่าใส่บาตรนะคะ ส่วนปู่ก็ มานั่ง อ่าตาชาญ ตาชาญก็มาใส่นี่บอก
ปูไม่ใส่เหรอ ปูใส่ไหม ไหนอันไหนอันนี้ของพ่อใช่ไหมอ่ะปูมาใส่เลย ปู ปูมา นี่ มามานี่ ปูครับ ปูปูมา ผมใส่มาแล้วปูใส่เลย กล้าขยับมาหน่อยนึง ปูไม่ต้องนั่งก็ได้ปูไม่ต้องนั่งก็ได้ถ้าลุกยาก พ่อมาอยู่
สาธุนะคะ
ขอพ่อมาอยู่ขอพลวัต ท่านประสงค์ให้ครับ
อาจารย์นิมนต์จ้า
อ่าตาชาญก็เก็บ
ทุกคน
นี่นะคะก็ ใส่บาตรเรียบร้อยแล้ว
สีส้ม เออ
อืม ปู่ก็ได้ใช้
วันนี้เป็นวันแรกในรอบปีที่ ปู่ผ่องย่าพาใส่บาตร คลิปนี้หลักแสน
ห่วย <laughs>
โอ้สุดยอดแล้ว
วัดใดก็วัดใดนะเบิดทั้งสองวัดบ่
สองวัดครับพ่อ ย่ามานั่งคู่หน่อย
นั่น เดี๋ยวสิเอาเงินมาให้ คือบ่มาเอาอะ
ไม่หยัง
เฮ้ยเขามาเอาอยู่แล้วเอาไหมนกยูงเอาไหมรูปนี้เนี่ย
ผู้ใดยังยับนี้ซ้ำ
<laughs> อันนี้มันพันพ่อแล้วมีค่าเห็ดย่านะ
นี่นะคะนั่งกันใส่บาตร
ย่าพา ไปเอา ไปให้ค่าเห็ดเขาหน่อยเขาเอามาให้ เอามาแล้วสองร้อยสองร้อยห้าสิบบาทหรือเท่าไหร่
นั่น สองห้าสิบ
อืม
นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะ
เขาไปหาได้ไง
ไม่ได้หลาย
สี่ห้าถุง
ก้านก้านเนี่ยนี่เนาะ
เขาไปหาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วพ่อ
ไปก้านแล้วพุ่นนะครับก้านง่าย
ไอ้พวกตื่นสายก็จบข่าวเลยเนาะ
ก้านง่ายเลยเห็นแล้วโง่มันขาวสักปากเลยกลางคืน
<laughs>
บ่ถือไฟนี่เห็นเลย
มันออกสายไฟ อ่า ก้านง่ายเขาจะว่า ขาวจากปากเลย ก้านจักจั่นคือกันมันออกกลางคืน คุมแบมัน
หม้ออะไรแล้ว
มสี่ หืม
สี่สองวัน
ไม่ได้ถ่าย
ก็ไม่เป็นไรเราไม่ได้ถ่ายหน้าเรา
อืม เออแล้วมันมาเอาเรื่องซักเนี่ย
เออเพิ่นมาฮอด
แหม
สังเกตมาว่าน
ป้าออนจะมานั่งด้วยเหรอ
แต่เก่าเพิ่นก็มาบ่ฮอดได้ล่ะ แล้วก็มาฮอดเมื่อวานนี่แม่นบ่แต่เก่าบ่มาเลยเนาะ
บ่แม่นว่าตะเกาบ่มาพ่อ
อ่ะ
คือ ตะเกาน่ะมา ให้ให้ยายอุ่นนิมนต์ให้ บัดนี้มื้อนั้นเห็นคนหลายก็เลย ยายอุ่นบอกว่าทางนั้นคนหลาย
อ่านเลย
เว้นเว้นซะก่อน บัดนี้ก็นิมนต์เพิ่นมาคือเก่าแล้วครับมาตลอดครับบัดนี้
อืมเดี๋ยวว่า
ต้องตื่นให้ทันเพิ่นเด้
อืม
เออ
ก็เวลานี่แหละพ่อ
ถึงเวลา
มันมันไม่เสียงระฆังอยู่
หกโมงครึ่งหกโมง
เม่ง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 ก็มาโลดประมาณสิบนาทีย่างฮอดครับ
วัดใดตีหลังข้างวัดนี่บ่ใกล้ๆแต่ว่ามันอยู่ภูหลวงมันสิได้ยินบ่ไกลปานนั้น
ผมโมโหกันว่าวัดใดตีละครั้ง
เราได้ยินเลย หนึ่งหนึ่ง
นี่
แต่ว่าสันภูหน่อยนี่เหรอ
อืม
ลุกภูนั่น
อ้าวเกลือเกลือ
ภูพระเอก
ผู้ใดอยากได้เกลือ
เกลือมาละ
ขายดูดูร้านเกลือนี่จ้าขายดีบ่ดีขายทุกมื้อ
อืม อืม
เอ้า
ก็สิได้ขายนั่นล่ะ
ฮะ ขายเกือบทุกวัน
แล้วก็สิได้ขาย
เขาก็ได้ขายอยู่แล้วเขาจังแลนเลาะ คนมันกินประจำวัน
นี่ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้านะคะ
ครับ
บรรยากาศ
นี่ เห็นบ่ ของแท้ได้เกลือเกลือเกลือ
เอาเกลือไหมคะเอาเกลือไหมคะ
โอ้ กระบะรถกระบะรถไปใส่เลยเหลือตั้งไม่เนี่ย
เออ
เกลือกินหมดแล้ว
เปื่อย
<laughs>
เปื่อย ตัวขั้นปีแล้วบ่เปื่อย
อ่ารุ่นนี้ไปซื้อที่ไหนล่ะ กระบะไม้
ไม่ต้องซื้อเลยลุงจิมต่อเองทำเอง
เหรอ
นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะ
ไปดูรั้วบ้าน รั้วบ้านหลักแสน
เนี่ยหน้าสด
คอมเมนต์หลักแสน ยอดไลค์หลักแสน
ว่าซ่าน
อาจะอธิบายให้ฟัง ดอกไม้นี่คือดอกไม้ประจำ อ่าคนที่มีตระกูลที่อยู่ญี่ปุ่นนะ อ่าอยู่แล้วเป็นมงคล บ้านนี้เป็นคนที่ซื่อสัตย์ซื่อตรงมีคนเคารพนับถือ นี่ ถ้าบ้านเราก็หมายถึงว่าคนดีมีตระกูล
นี่
อยู่แล้ว
ต้องลื่น
อยู่แล้วมีความสุข
อ๋อ
เอาเขาส่งมาทางไลน์ผมอ่ะ นี่ เป็นมงคลอยู่แล้วเป็นมงคล
นี่นะครับประตูนะครับ ที่ลุงพลเอ่อ ลุงจิมมี่กำลัง
ปู่ย่า
อืม
พูดถึง
เข้าบ้านแล้ว
เนี่ยนะคะปู่ย่าเข้าบ้านนกก็จะเข้าแล้วเหมือนกัน
เราก็จะปิดตันไว้ไม่ให้ออกมาแล้วครับวันนี้
ห้วยก็สร้างว่าอะไรบ้านนี้
ไม่ให้นกยูงออกมานะ
โอ้ย
อืมนกยูงก็หาคาบ
เลดไหลนั่น
อะไรนะผม
เลดไหล
โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็
เลดไหลอืม อย่างพวกเลดไหล
เอาไว้เพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่
อ๋อมันมันเลดเด้มันไหล
คลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้เอาไว้
เลดไหล
เออเลดไหลบ่แม่นเหล็กไหล
เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ
เหล็กไหลคือ